Who you calling baby, baby?
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับพบกับช่องเพชรนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติความเป็นมาของ โทมิโอกะกิยูนะครับ
ต้องเอาให้มันได้แหละเอารถ
ก็ ไปรับชมกันเลยนะครับ
เคลียร์คิวก็ได้ ไม่ยากหรอก แน่นอนใช่ไหมจิ๋ว MK ใช่
โทมิโอกะกิยูนะครับ กิยูเป็นเสาหลักวารีคนปัจจุบัน เขาคือนักล่าอสูรคนแรกที่ทันจิโร่ได้ รู้จักในตอนแรก กิยูพยายามจะฆ่าเนซึโกะ แต่เมื่อได้เห็นเนซึโกะปกป้องทันจิโร่ที่หมดสติไป เขาจึงยั้งมือไว้
เข้าไป
และพาทั้งสองคน
MK เลยใช่ไหม
ไปหาอุโรโคดากิ โดยหวังว่าทันจิโร่จะสามารถบรรลุเพลงปราณวารี และเจริญรอยตามเขา จนขึ้นมาเป็นเสาหลักแทนที่ พร้อมกับหาทางรักษาเนซึโกะได้นะครับ นี่คือประวัติความเป็นมาของโทมิโอกะกิยูนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ
ไม่เราไปถนนใหญ่บาง